วันนี้ก็ได้เดินทางมาถึงสวนนะฮะ ความเรียบร้อยนะครับ ว่าฝนตกเมื่อคืนเป็นยังไง ฝนตกเมื่อคืนวานนะฮะ ตกอย่างหนัก น้ำท่วมขังถนน ไม่ใช่สิ ทุ่งนานะฮะ นี่ตีปรุงด้วยตุกนี่ อ๋อ เตือนกัดนะ อันนี้เธอตะซอ ตะซอละจะเนี่ยค่ะ บอกสมอแจงเตราไว้พี่เจ้า อ๋อ นี่คืออยู่เนี่ย นี่ อ๋อ อันนี้วัวสองตัวครับ เรียกเจ้าของครับ มาย้าย น่าจะพันนะ นี่ อันนี้ถ่านนะ ยังไม่นั่น นี่ฮะ มันพัน เรียกผู้ช่วยฮะ โอ้ แสดงสวยอย่าง นี่ ไม่มีสดจะมั่งเนี่ย ตันโน้ตเลย เห็ดฟางไม่ออกช่วงนี้ ฝนตกเมื่อคืนวานเนี่ยครับผม อย่างหนัก แล้วไปดูฝั่งโน้นนะฮะ ทุ่งนาที่เคยขุดลอกไว้เมื่อแต่ก่อน คลิปที่แล้วนะฮะ นี่ ตกมาในน้ำขังไว้เลย ตกอย่างหนัก แล้วก็ตกอย่างแรงนะฮะ นี่ บรรยากาศเหมือนทุ่งทะเลสาบเลยนะครับ เหลืออย่างเดียวเหลือปุ๋ย หินก็โผล่มา หินลูกรังเนี่ยนะฮะ โผล่ออกมาเลย เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกัน ฝั่งสระนะฮะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะเดินย้อนไปฝั่งโน้นนะฮะ เพื่อไปดูสระน้ำที่เคยขุดไว้เมื่อตอนคลิปที่แล้วนะฮะ ฝั่งโน้นที่ติดห้วยเขาก็ทำบ้านนะ ทำกระต๊อบ หลังทำอยู่ฝั่งโน้นนะ ที่เห็นอยู่นะ เป็นฝั่งติดห้วยฮะ เพราะว่าข้างล่างจะเป็นห้วย ห้วยจะเป็นในการเกษตรนะ ยาวไปถึงอีกจังหวัดหนึ่งเลยตรงนั้นนะฮะ กำลังทำบ้านอยู่ข้างหลัง มีข้างหลังก็มีนะ นี่ครับ ลมอย่างแรงนะฮะ ไม่ใช่ลมแบบร้อน ลมหนาวฮะ เมื่อคืน บรรยากาศนี่ฟินเลยนะฮะ โอ้ หญ้าสวยมาก อันนี้เหมาะกับสุริยานะฮะ เอาไว้ให้สุริยาเล็มนะฮะ นี่ครับ น้ำยังขังอยู่ รู้สึกว่าฝั่งโน้นเนี่ยมันจะสูงนะ ฝั่งนี้จะสูง อันนี้จะเตี้ยกว่านะ ถ้าพูดถึง มันทำให้มันไม่เสมอกัน นี่ครับ ดูคนละฝั่ง ฝั่งนี้ลึกกว่าฝั่งนี้อย่างเห็นได้ชัดนะฮะ น้ำไม่มีไหล ไม่มีแห้งแน่นอน รับรองเลี้ยงปลาได้กินแน่นอนฮะ รับรองเพลินนะฮะ นี่ครับ ลูกแตงโมฮะ ถ้าภาษาบ้านเราก็แตงโม แตงโมทุ่งนา นะ กินได้นะ เวลาเอาสุกนะฮะ แดงๆ โอ้ น้ำของน้ำขัง เนี่ยสระครับ เอ๊ะ ทำไมสระ ทำไมมันเหมือนไม่ใช่สระเลย เหมือนไม่ลึกเลยนะ นะฮะ นู่นฮะ ไหลไปนู่นแหละ ทางนู่นแหละฮะ เป็นหย่อมต้นสะเดาไปอยู่นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะฮะ EP ต่อไปเนาะนะครับ วันนี้ก็ได้มาเที่ยวบ้านนะครับ ยามนะครับ ในวันนี้ในวันที่ 3 ไม่ใช่สิ วันที่ 4 วันที่ 4 เดือนเมษา 2565 นะฮะ นะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ ไว้เจอกัน EP ต่อไปนะ มีอึ่งร้องด้วยนะฮะ นี่ <laughs> นี่แล้วกระต๊อบนะฮะ ทุ่งนา ที่นั่งเล่นนะฮะ ทาน โอ้ อย่างหรูนะฮะ ที่นอนนะฮะ เข้ามาเนี่ย อลังการเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านก่อน